ไหมครับผม อ่า ผมไม่ได้มาสุราษฎร์นานมากแล้วนะครับผม ไม่นานหรอครับ ล่าสุดเมื่อไหร่ครับผม ผมก็หลายเดือนแล้วนะคิดถึงอ่ะ ไหนชาวสุราษฎร์ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณมากมากเลยครับผม วันนี้ผมน้องเจมานะครับผมก็ น้องเจมานะครับก็ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่งาน Thailand Smart Money นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงได้มาเดินกันบ้างแล้วนะครับใครที่เพิ่งมาวันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปดูในงานนะครับผมมีบูธมากมายนะครับใครที่อยากจะหาเขาเรียกว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินนะครับผมหรือว่าการใช้เงินที่ดีนะครับก็ต้อง มาที่งานวันนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ผมก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่มาวันนี้อย่างที่ทุกคนก็ได้เห็นกันไปตะกี้นี้นะครับ ติดคิวนิดนึงจำท่อนตัวเอง <laughs> ก็ วันนี้ครับก็ตั้งใจอยากจะมาทำให้ทุกคน happy สนุกสนุกนะครับเพราะฉะนั้นเพลงวันนี้ก็จะเป็นเพลงแนวที่มีจังหวะจังหวะหน่อยนะครับผม เพลงต่อไปอยากฟังกันหรือยัง เหมือนจะยังไม่เคยร้องที่นี่นะครับผม เหมือนจะยังไม่เคยร้องที่นี่มาก่อน ไปฟังดูครับกับเพลง I Need Somebody